ครับผีน้อง โอ้ พี่น้อง มื้อนี้เรามาเฮ็ดซุปบักเขือกินเนาะ อื้อหือ ว่าสิบ่ใส่ปลาทูมื้อนี้ <laughs> อุตส่าห์บ่ซื้อปลาทูมา จักบ่รู้ศรีภรรยาเขาสิเป็นหลอยซื้อมาหรือเปล่า นี่แหละครับบักเขือยี่สิบบาทครับ บักเขือเปราะ
ดูว่าว่า ตาม
ครับ เราก็ต้มน้ำปลาแดกก่อนเนาะ
ว่าสิพาว่าสิ
ป้าเพิ่นแนะนำว่าเอาบักเขือใส่บ่ต้องผ่ามันถึงจะแซ่บว่าซั้น ลองเบิ่งพี่น้องว่าสิต้มโดนหรือเปล่า เอ้า อิหยังอีกล่ะบัดนี้
ปลาสอง ของบ่ใส่เด้เขาสิใส่เนาะ ของบอกว่าบ่ใส่ปลา บ่ใส่ปลาทูเขาก็สิใส่ นั่นนัว
เอ้า อ้า แล้วแต่ซั้นนะ คนละครกกันซั้นนะ โอ้ย เสียเบิด
ตักปลาทูขึ้นมาก่อน เดี๋ยวมา อยากน้ำบออยากน้ำบอ
มาครับพี่น้องบัดนี้ ได้เวลาสะแตกข้าวแล้ว นี่ครับ โอ้ย มีสามอย่างเลยเนาะ ป่น นี่ครับ อันนี้เป็นป่นปลาทูล้วน อันนี้เป็นปลาทูใส่บักเขือ ถอยห่างอีกนิด บักเขือล้วนพี่น้อง อันนี้ผักขะแยงเนาะ กินสดสดจั่งซี้น่ะแซ่บดี อันนี้ก็ผักลวก
ผักพาย ที่บางบ้านเอิ้นผักก้านจอง
แม่น บ้านเราเอิ้นผักกันจองเด้อ
อันนี้ผักกระจอด
มา
ผักกาดดอก
สะแตกกันบัดนี้พี่น้อง ได้เวลาสะแตก มา พี่น้อง ได้เวลาสะแตกแล้วบัดนี้
เขาซื้อของมาบ่หลายได้มื้อนี้ซื้อมาซาวบาทหนึ่ง
เป็นหยัง
เดี๋ยวเขากินหน่อยๆก็ได้บ่
อิ่ม เหลือเบิด ต่อด้วยข้าวจ้าวก็ได้
อืม ย้านผัวบ่อิ่ม
พี่น้อง มักคักนี่ของมักของผมนี่ ซุปบักเขือล้วนล้วน แต่ก็สิแย่งเมียกินคือเก่าล่ะวะ
ให้กินนำอยู่ดอกบ่ให้ดอก
อื้อ มันสิซดกินนำ สิให้
บ่ให้ยังหลายอยู่
แม่นเนาะ มันบ่คือซุปหน่อไม้เนาะว่าก็ได้ ถ้าแม่นซุปหน่อไม้นี่ไห้แท้
เมื่อแม่ส่ง แล้วก็แย่ง คือจาก คือจากพลังแย่ง เนื้อ
เออ นี่
ท่านเดี๋ยวตำบักหุ่งมากินน้ำค่ะ กินอันนี้ก่อน
ผู้ใดหิวก็มาพี่น้องกินนำกันนี่ล่ะกินพร้อมกัน ส่วนเบิดทุกคนนะครับที่เบิ่งคลิปผมเนาะมากินพร้อมกันนี่ล่ะ
เออผักกะแยงแกงแกงหน่อไม้เนาะ ตำบักหุ่ง ยาม
สดบ่พี่น้อง
คุยบ้านเราผักกะแยงมันเป็นมันเป็นดอกเนาะมันหอม มันอยู่สามรูปแบบ สามสเต็ป
อืมสิป่นปลาทูส่วนมีก้างบ่เฮ้ย
น้ำปลาก็มีก้างอะเนาะ
อืม
เอาออกบ่เบิดดอก
แซ่บพี่น้องโอ้ กินผักกะแยงนี่
แซ่บเลยผักกะแยง
เข้ากันอำลำพี่น้อง มันแท้กินกับก้อยปลาซิวสิแซ่บเนาะ
ดอกผักหอมก็มีเด้อซื้อมาให้ น้าผัวมัก อืมค่ะ
เยอะเลยข้าวเหนียว
อืม
โอ้นายแมงวันนี่พี่น้องเอ้ย ฝูงบินต่ำนี่มัน บินตอมหน้าตอมหลังแค่สิงับเอาอีกบาดซะบ่ฮะ ผักกะแยงพี่น้องนี่ แซ่บ คิดฮอดก้อยปลาซิวเอาละ แล้วคงสิ ผมว่าคงสิกินนำบ่เป็นดอกทรงก้อยเป็นโตนะ
อืมบ่เป็น น้ำบ่เป็นดอก
อืม สดพี่น้อง
ลาบดิบหัดกินอยู่ปานใดก็ยังกินบ่เป็นอยู่
อืม
อันนี้ยังนิ่มคักเลยลวกโดนคัก
มากินอยู่ร้านคือเก่าพี่น้องมุมเก่า กินกับเมียคนเก่า เนาะ บ่ผิดอ่าบ่ผิดคนเก่า
อยากได้แนวใหม่ๆบ่ล่ะ
ก็ให้ถือพี่น้องเอ้ยสากอยู่ไสล่ะ ปลอดภัยสากอยู่พู้นพี่น้อง <laughs>
บ่เป็นหยังดอก ของ มันมีแต่ของไอ้อิหยังก่อน มีแต่ของเบามือดอกมีแต่มีดสองเล่ม
โอ้
ของเบาๆบ่หนักคือสากหรอก
เบาแต่อันตราย สากแค่แตกพี่น้อง แต่ว่ามีดนี่ตายนะ อืม
อิหยังล่ะบาด
อย่างที่พี่น้อง
มันกินเบิดอันบ่ได้มันอันน่ะโพด
ฝนก็
มันใหญ่โพดปากน้อย
ฝนก็ตกพอดินๆเนาะ คิดฮอดแต่กี้กินข้าวอยู่เถียงไร่เถียงนาเนาะ พ่อปาน
ของฝันเฮ็ดนาเป็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ฮ้วยเฮ็ดกินอยู่ตอนน้อย แต่มันซุมื้อนี้มันพ่อเฒ่าใช้ไปนาอยู่เดะไปนอนวันอยู่เด้อบางช่วงนี่ บรรยากาศมันดี อืม
สงสัยมื้ออื่นสิไปหาอั่น เอาตำบักหุ่ง มากินแล้วล่ะมันผักกะแยงแหม
อืม เป็นหยังข้าวเหนียวก็มาติดมือแท้พี่น้อง อือ แหนนำมือซั้น ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาบ่ เบิ่งแหน่นี่ติดมือซั้น หากินคำใหญ่ใหญ่เบิ่งก่อนนะ
ข้าวเหนียวเนาะมันก็ติดมือล่ะ
อ่ะผักกันจองลวก บางคนมักกินดิบเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บเดะ กินดิบก็แซ่บลวกก็แซ่บ
กินดิบบ่ไหวเขามันหืนมันหึน เออว่ามันหึน
นี่ครับโอ้ยาวๆถึงกับม้วนซะแล้วพี่น้อง เดี๋ยว จ้ำ บ่จ้ำก็คุยเลยแต่มันสิจ้ำแล้วล่ะตอนนี้
คือบ่สดกินหรอก
อือ สด อืม อืมม้วนซะเลยผักกันจอง
มาบ้านจะเป็นผักกาด
อืม
แปลกเขาก็เอิ้นผักพายแต่ว่าที่เฮือนอื่นมันก็เอิ้นผักกาดจอก เดี๋ยวบ่มีแรงเด้อบ่มีเนื้อกินแต่อันนั้นสิว่า เมียรังแกเด้อ
ไม่ของมักเนาะ ซุปบักเขือนี่มักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรพี่น้อง ผักลวก ช่วงนี้เราต้องเน้นผักหลายๆ กินผักหลายมันดีเลยพี่น้อง นี่ครับ ลาวเข้าไป อิหยังนกอิหยังโอ้ย นี่พี่น้อง นี่สดๆ คำใหญ่ๆ ยำแหลกบ่ล่ะ
เดี๋ยวเอาแขวออกเด้อ เอาเลยบาดนี้ มันคือกันกับหมู่บ้านคักแน่เลย
บ่เกินสี่ทุ่มตกพี่น้องฝนน่ะ ผมเชื่อ เพราะว่า
เอาใส่จาน
เมื่อเช้านี้ เบิ่งพยากรณ์อวกาศมาแล้ว
มอง ผ่านพึ่งผ้าอื่นกับพยากรณ์อวกาศ โอ้น้ำก็บ่มี
อืม
มันสิอิ่มโพดอิ่มโพดบ่เป็นตาอยู่กินแต่ข้าวเหนียวอ่ะ
อืม
น้ำข้าวเจ้าพี่น้อง
เพิ่นล้ำข้าวเจ้าแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวเพิ่นย้าน คุณผัวบ่อิ่มว่าซั้น เมียแบบนี้หายากเด้อพี่น้อง ขุดเอาอยู่โพนดินแก่นแก่นพู้นกว่าสิได้
มันเป็นปวกว่ะ
เฮ็ดหลายปานนี้กินบ่เบิดเด้อ จ่งไว้บ่ได้เดะนี่ไปบูดเดะนี่
หอนอยู่บาด ปวดละก็คือกินเบิดแล้วพอดีหาดข้าวเจ้านี่เห็นบ่มันลาด
อืม อื้อแซ่บเนาะผักขะแยงนี่ หาเลยหาจุแกงใส่หน่อไม้
แต่ลุงจางมันไหวได้กับเมื่อย
อืม กัดแล้วคำเข้า มันเหนื่อย มันเหนียวพี่น้อง
เอาไปที่จั่ว
เอาอยู่ ป่นปลาทูเนี่ย อืม ครับ ไปกินข้าวนำไร่นำนานำพี่น้องเนาะ บ่มีดอกที่ช่องที่ชูกินแล้วก็เช็ดมาใส่กางเกงน่ะ เช็ดนำเสื้อนี่ ว่าจั่งใดก็ได้เปื้อนคือเก่า แม่นบ่ครับ อ่า กินมันต้องฮาก มันกินฮาก อืม
กินโลดหากผักอะมันบ่คือหากคนดอก
กินผักคน โอ้ย ต้องต้อง
ก็บอกว่าให้สดให้สด ถ้าเป็นเด็กหน่อยใส่บังแต่เอาแล้ว อันที่ใส่ก็ได้อยู่ดอกของยานมันสวนขึ้น
มันจำไม่ได้ข้าวมันเหนื่อย มากที่พี่น้องผักสดเนี่ยแต่เมียคือว่าสิกินคือบ่กินอย่างเทื่อ
อืม
กินบ่ได้
บ่เห็นบ่ ตางบ่มื่นมึงบ่ บ่ได้ย้านมันอันนี้ดอก
<laughs> อยากกินน้ำเล่นบ่นะน้ำลายไหลนะบ่นะ <laughs> มามากินด้วยกัน
บ่ได้ย้านมันกินบ่เบิดผักสดน่ะมันมันเหลือก็จงไว้กินมื้อหน้าได้แต่ผักลวกบ่อยากจง
อืม
จงน่ะมันบ่แซ่บเอาตักกินก็ได้เด้อเนี่ย ก็สิว่า จักหน่อยก็หิวข้าวอีก จักหน่อยก็ไห
อืม อือหือ
น่ะ
สงสัย อยู่น้ำผักมันขวกว่ะ บินไปแล้วมั้งแถวนี้
ธรรมดาละ ผักเขาปลูกอยู่ดินเนาะ อย่างก็ออกยากแน่ล่ะ
หักแถวเด้อพี่น้อง เอาน้ำรองกันดอก
เป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม ให้มันสดปนตัว นี่อย่างต้นหอมบัว
ลืมไปมื้อนี้มันมีเครื่องดื่มท่านล่ะเขาไปช้อปปิ้งอยู่ กินตอน
นี่พี่น้องต้นหอมบัว ต้นหอม
หอมดอก
อืมหอมบัวนั่นคือหอมบัว
หอมบัวเขาก็บ่ฮู้ว่าบ้านเขาเอิ้นหอมดอก หอมบัวก็หอมบัวทั่วไป
ต้องบีบน้ำมันถึงเลยพี่น้อง น้ำมันไหลนะ มันหยดน้ำมือเนาะ
มาหลายไหมฝนตกคักตกแน่
อืม
ตกบนมือเมื่อคืน อืมแข็งอ่ะ
เขาเจ้าว่าเนาะกินซุปบักเขือหลายมันสิออกร้อนท้อง แม่นอยู่บ่พี่น้อง
จักบ่เคยเป็น
อืมผมก็บ่เคยเป็นเดะ
ผู้เป็นก็สิเป็นอยู่มั้งแต่เขาบ่เคยเป็น
มันสิออกร้อนท้องกินหลายว่า
ผู้มักเป็นก็สิเป็นนั่นล่ะ
อันนี้ ผมก็บ่รู้เนาะ
กินหลายเขาบ่เคยเป็นหยังจักเทื่อ
อืม
เป็นอย่างเดียวคือฮาก เอ้ากินจนฮากเนาะ กินจนจุหูคอพี้ มักกินตั้งแต่ ข้าวเจ้านี่ จักอยู่สะสามจานสวดพูนๆพู้น
เขาบ่ได้เอิ้นกินเนาะมันก็ยัดหาก
<laughs> เอาก็มันแซ่บเนาะ
อืม
พ่อใช้ฟังให้กับบ่เชื่อดอกเขาว่าคือคือบ่อ้วนกว่านี้เขาว่า หือกินปานนั้นมันกิ่งไปแล้วบ่เขาว่า
ถ้าอ้วนกว่านี้นี่ <coughs> ก็ฮักคือเก่าพี่น้อง
<laughs>
ฮักคือเก่าเนาะ บ่ฮักได้จั่งใดถ้าบ่ฮักก็บ่มีคนเฮ็ดกับข้าวให้กินเดะ
ร้องเพลงพรศักดิ์พ่อใหญ่พรศักดิ์บ่
เพลงเพลงหยัง
แม่นบ่ คือเก่า แม่นเพลงเราบ่
จักเด้ออันนี้
แม่นตั่ว
บ่เข็ดพี่น้องแต่กี้ยำแต่ หิน กินคือเก่า
น้ำแข็งมาละไสละเงินน่ะ
อันนี้
เอาเขาเอากระสอบไปแล้วบ่
ไปแล้ว นี่คำใหญ่ๆ
ค่าน้ำแข็ง
ผักบุยพี่น้องสิแตกเข้าไป
มันนั่นไปใช้ละเหมือนที่ว่ามาคนใหม่ที่ว่าบ่ชอบเงินหาเงิน
หยุดมั้ง
หมอนี่มันยังกันหมอเฮ็ดงานเข้าใจอยู่
สแต็กได้ทุกหม่อง มันบานดีเด้อพี่น้องไอ้ อันนี้ลวกผักหมกผักกระเจียว
อืม
ผักบ้านถ้าเกิดยังลืมแล้ว
มือคือบ้านเพิ่นผักกาดดอก แต่เขาก็ต้องคือกันว่าผักกาดขาวกับผักกาดกวางตุ้งมันแม่นอันเดียวกันอยู่บ่
อืม
กาดกวางตุ้งอะเขามาใส่กับก๋วยเตี๋ยวน่ะ เขาเหมือนมันเฒ่าปานนี้ยังบ่รู้อยู่เลย
จาก บ้านผมก็จะผักกาดอย่างเดียวจากผักผักกาดอย่างเดียว
ผักกาดขาวผักกาดหิน
อืม สิแปลกไปกับผักคะน้าเนาะ
ขนาดอยู่บ้านกินบ่เป็นเด้อกินดิบเราก็มารู้ว่ากินดิบอันนี้อันใดก็มันอยู่กรุงเทพน่ะ เขาเจ้ากินอันกับบักอันหอยนางรมอะ เอาไปแช่เย็นกรอบๆ
อืม
อิ่มบ่ล่ะหันสดอันน้อยๆนะ
อิ่ม
เอาคักเอาแน่แท้บัด
สดเข้าไป ผักนี่ม่วนเข้าไปพี่น้อง อืม นี่ครับสิแตกเข้าไปหลายๆ
เอาสิอิ่มแล้วเดี๋ยวต้องสิเอาคนมาอันนี้กิน มันกลางเดี๋ยวกลางข้าวพอ สิหาว่ากลาง สิแบบแบบหยังที่จูก็มีให้ใส่คือบ่เอาใส่บาด
ยังบ่ถึงเวลาใส่
โอ๊ย
เอาละ
นี่ล่ะคือ เป็นผู้เฒ่าอะผู้เฒ่าเพิ่นก็ใช้ทิชชู่บ่เป็น
เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว สิได้นั่งสแต็กต่อจนเบิดพุ่นล่ะ แต่ว่าถ้าถ่ายเอาจนเบิดนี่คือสิยาวโพดนะ แม้ว่ามื้ออื่น เอ่อน่าสิไปซื้อส้มตำร้านป้ามากินกับผักคะแยงนี่แหละครับ
เดี๋ยวสิได้ซื้อเพิ่ม
อืมแม่นซื้อเพิ่มอยู่แล้วแหละ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนที่เข้ามากดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้กับคลิปของผมเนาะกับโยพันล้าน channel ช่วงนี้งดเดินตลาดก่อนเนาะผมจะบอกไว้ทุกคลิป ให้ในการสแต็กกันพี่น้อง อ่า <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ กินต่อก่อน โอ้สแต็กต่อก่อน